สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L5018 นะครับผมเข้าใหม่อีกแล้วนะฮะ สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับอันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับอยู่ที่อำเภอคลองขลุงนะครับ มี2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงนะครับแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L5018 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะฮะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับ FD 16186F นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ DH246 Heavy Plus นะครับ ทะเบียนนะครับต่อเต่าคระฆัง4378นะครับสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับอันนี้เรามาดูสภาพสีสันเดิมๆนะฮะสีสันข้ามใบมีดนะครับสีกระทะล้อนะครับก็สีสันเดิมๆนะครับยางเดิม4เส้นนะครับ เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนานะครับลูกค้าอันนี้ด้านท้ายนะครับ มีคราบสนิมน้ำบ้างนะครับ ยางก็ถือว่าโอเคนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่500 ชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยนะฮะ ด้านหลังนะครับมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเลยฮะคันนี้ลุยงานทั้งนาทั้งไร่ได้เลยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ปี 60 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 555,000 บาทนะครับ 555,000 บาทนะครับกับ L5018 นะครับ นะฮะ500 ชั่วโมงนะครับ 555,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ อุปกรณ์ทำงานได้ปกตินะครับไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ โอ้ใช้งานได้นะครับปกติ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับกับ L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ 555,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับหรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 นะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ นะฮะราคาต่อรองได้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ นะฮะ 555,000 บาทนะครับ กับ L5018 ปี 60 นะฮะลูกค้า 500 ชั่วโมงนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ